มาดูเลนส์อันนี้ครับ เลนส์อันนี้คือเลนส์โปรเกรสซีฟรุ่น Advanced นะครับ ตัวที่ผมบอกว่า สำหรับคนที่ใส่โปรเกรสซีฟครั้งแรก และลูกค้าคนนี้ครับ เขาก็ที่มาจากสุราษฎร์นะครับ เขาก็ใส่ครั้งแรกเหมือนกัน นี่ด้วยค่าสายตาของเขาข้างขวาสั้น สี่ร้อย ข้างซ้ายสั้น ห้าร้อย เอียงลบอีกนิดหน่อย อันนี้เป็นย่อบางแล้วก็ปรับแสงด้วย เดี๋ยวผมจะประกอบเข้ากับกรอบแว่นอันนี้ นี่อย่างนี้ครับ นี่ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วสวยงามและบางเบาแค่ไหน เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้สวยงามอยู่แล้ว อันนี้สวยแน่ อ่ะตรงละ อ่ะเสร็จแล้วครับ อันนี้คือเลนส์โปรเกรสซีฟ สายตาสั้น ห้าร้อย กับ สี่ร้อย แอด หนึ่งร้อยห้าสิบ ย่อบางพิเศษนะครับ ดูประกอบเสร็จแล้วนะครับ ดูความบางซะก่อน ไม่เลยออกมาจากกรอบแว่นเลยนะครับ อันนี้ปรับแสงออโต้กันแสงด้วย เนี่ยต้องบอกเบามาก เบามากๆ ใส่สบายมากแน่ๆ เดี๋ยววันที่ลูกค้ามาลอง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเบาสบายและใส่ดีแค่ไหนครับ โหบางมากเลย อันนี้ผมวางเลนส์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาดูนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้คือเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ นี่ยังมียังมีเส้นๆอยู่นะ ยังมี mark mark center อยู่นะ mark ระดับตาอยู่ อันนี้ลูกค้ามารับแล้ว เดี๋ยวให้ลูกค้าลองดู ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือใส่โปรเกรสซีฟครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใส่โปรเกรสซีฟครั้งแรก
ใช่
มองไกลต้องชัดเจน
มองชัดเจนค่ะตอนนี้
อันก่อนที่จะมาตัดเลนส์โปรเกรสซีฟวันนี้คือใส่เลนส์เดียว
ใส่เลนเดียว
แล้วเวลาจะดูใกล้ต้องถอดแว่น
ใช่ค่ะ
คราวนี้ไม่ต้องถอดแว่นแล้ว เราจะสามารถดูใกล้ในแว่นอันนี้ได้เลย ใช้เหลือบตาลงไป ใช้เหลือบตาลงไป ไม่ต้องก้มลงไปนัก เหลี่ยมการมองน่าจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ
เห็นค่ะ เห็นชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยนะ <laughs> ไกลก็ชัด เนี่ยไกลไกลก็มองตรงปกติ
ไก่ก็ชัด
มองใกล้เหลือบตาลงไป
อืม
เพราะเลนเลนเลนปกติดูใกล้ในจุดข้างล่าง อ่ะถ้ามองไกลชัด มองใกล้ชัดแล้ว แว่นอันเนี้ยถ้าใส่ได้ต้องใส่เดินได้ ใส่ใช้ชีวิตได้ทุกอย่าง ใส่ขับรถได้ ใส่ดูจอโทรศัพท์ได้ ใส่เดินห้างใส่เที่ยวได้ ลองลุกขึ้นมาเดินนะครับ ลองเดินดูครับว่าเป็นยังไง ลองเดินมองพื้นดูว่าพื้นมันแบบมีความไม่ชัดมีความนี้ดูอ่ะ
อืมชัดเจนนะตอนนี้
มันจะมีความไม่ชัดอยู่นิดหน่อย จังหวะที่มอง มองเตี้ยลงไปใช่ป่ะ
ชัดอยู่
ชัดเหรอเดินเลยงั้นชัดชัดชัดเดินเลย นี่ใส่โปรเกรสซีฟครั้งแรกนะเนี่ยบอกเลย ค่าสายตาของเขาอ่ะคือสั้นสี่ร้อยกับสั้นห้าร้อยนะ เดินได้ปกติ
ค่ะ
โอ้ถ้าเดินได้ปกติอย่างเงี้ยใช้ชีวิตได้สบายเลยคราวนี้ไม่ต้องถอดแว่นแล้วดูใกล้ได้สบายเลย มาครับเชิญนั่งครับ เดินก็สบายๆเหมือนแว่นเลนเดียวเลย
อืม
แล้วแล้วอันเนี้ยมันย่อบางด้วยน้ำหนักเบาดี
เบาค่ะ
เนี่ยใส่สบายเลยนะ
อืมสบาย
แว่นอันที่ผมเล่นแว่นอันเลนส์โปรเกรสซีฟอันที่ผมทำให้เนี่ย ถามความพอใจหน่อยว่าโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ เพราะว่าที่ ไม่กล้าตัดเพราะว่าเขาบอกว่ามัน
มันจะมึนหัว
มันจะมึนหัวแล้วใช้ยาก
อ่ามันจะเป็น
เราก็เลย
เดินสะดุดเดินล้มง่ายๆอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอใส่จริงแล้วเป็นไง
ก็ได้ค่ะ มันสบายเหมือนกันเพียงแต่เป็นการเหลือบลงอะไรต้องไปหัดแต่ว่า
อ๋อต้องปรับเนี่ยต้องต้องไปปรับวิธีการเหลือบขึ้นเหลือบตาขึ้นลงครับ
ใช่ใช่ อืม
ใหม่ๆเราจะรู้สึกเมื่อยนิดหน่อยแต่เวลาอย่างที่ผมบอกว่าสามวันถึงเจ็ดใช้เวลาปรับตาสามวันถึงเจ็ดวันเนี่ยคือไปฝึกมันจะดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน พอเลยอาทิตย์ไปนะครับผมบอกเลยว่าใช้แบบลื่นๆเลยตามันจะไปเองเลยเราจะเหลือบตาได้เป็นชั่วโมงโดยที่เราไม่เมื่อยเลยครับ
อืม
อ่าโอเคถ้าทั้งหมดโอเคแล้วผมจะเอามาร์คที่เลนออกอ่าโอเคครับ อ๋อนี่ลืมลืมลืมบอกไปว่านี่มาจาก
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร วันนั้นมาสมุทรสาครแล้วก็มาจากสุราษฎร์ด้วยนี่ ต้องบอกว่าแว่นเทพยินดีให้บริการครับนี
ค่ะ
่ โอเคโอเคขอบคุณครับ เนี่ยเบามากเลยอันเนี้ยนี่ต้องดูความกระชับของ